สวัสดีครับ ผมอุ้ยซาวแมนครับ วันนี้มีทริปดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับ ในส่วนของการจัดแสงเวทีแล้วนะครับ เป็นในเรื่องของตำแหน่งอุปกรณ์และมุมแสงนะครับ เคยไหมครับว่าเราจัดแสงยังไงก็ไม่ชัดไม่เคลียร์ ย้อมไม่ได้ feel นั่นเพราะตำแหน่งอุปกรณ์นั้นสำคัญมากนะครับ วันนี้จึงมาแชร์ว่าตำแหน่งอุปกรณ์แสงบนเวทีนั้นตำแหน่งใดควรจะมีบ้างหรือไม่มีได้บ้าง ตำแหน่งใดจำเป็นหรือไม่จำเป็น เพื่อให้การจัดแสงเวทีนั้นออกมาดีมีความรู้มาฝากกันนะครับ
Oui Sound Designer.
ก่อนอื่นเลยนะครับ ในส่วนของรูปที่ผมมาใช้ present นี้ทั้งหมดนะครับ เป็นเป็นรูปของงานที่ผ่านมือผมทั้งนั้นมาหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นการทำงานร่วมกับพี่ศักดิ์เดชากาวิจา แล้วก็พี่กี้เป็นเลิศยอดแย้มนะครับ ที่เป็น วิทยากรร่วมในการสอนจัดแสงเวทีนะครับ ในอุ้ย Sound Designer Academy ครับตำแหน่งแรกนะครับ ก็คือตำแหน่ง front เนี่ยจำเป็นต้องมีมากนะครับ ถ้าดูรูปตรงกลางนะครับ มันก็คือตำแหน่งตรงกลางของเวที เลยนะครับ บริเวณด้านหน้าส่องเข้ามา แล้วก็ถ้าดูรูปขวามือเนี่ย สมมุติถ้าเราไม่มีเวทีเป็นงานขบวนแห่แบบนั้น ก็คือตรงกลางของของโซนที่จะส่องไปเพื่ออะไร ไฟบริเวณตำแหน่งนี้ลักษณะก็จะเป็นไฟชนิด spot ส่วนมากจะเป็นพวกไฟเคลียร์หรือไฟเติม fill เอาไว้ เคลียร์บริเวณโดยรวมของกลุ่มวัตถุหรือนักแสดง ดังนั้นการลักษณะการส่องไฟถ้าดูผมตอนนี้ ไฟมันก็จะเข้าด้านหน้าเต็มๆแบบนี้ไหมครับนี่ผมเอาไฟอันนี้ส่องให้ดูเห็นไหมมันก็จะเข้าหน้าแล้วสมมุติ ใบหน้าผมเนี่ยเป็นวัตถุใดที่เราต้องการจะส่องหรือกลุ่มนักแสดงนะครับ มันก็คือไฟที่เข้าด้านหน้าเต็มๆแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเอาไว้เคลียร์โซนด้านหน้าตรงกลางนะครับ ถ้าเป็นอีเวนต์ก็เอาไว้ถ่ายรูปนะครับ ถ้าเป็นการแสดงละครต่างๆ ก็เอาไว้เคลียร์เป็นกลุ่มเป็นโซน แบ่งโซนการแสดง หรือถ้าเป็นงานอีเวนต์อื่นนะครับ ที่ไม่มีเวทีก็เอาไว้เคลียร์โซน หรือเราจะสามารถใช้พวกไฟเติม fill floodlight เข้าไปก็ได้นะครับ หรือไฟเอฟเฟกต์อื่นใดเพื่อที่จะเจาะตัวละครหรือนักแสดงก็ได้นะครับ ก็ไม่ผิดนะครับ หรือแม้กระทั่งไฟที่เป็น follow light ก็เอาไว้ตรงนี้นะครับ เอาไว้ตรงตำแหน่ง front เพราะนั้น ในงานพวกอีเวนต์งาน Light and Sound Performance Show การแสดงประกอบแสงเสียงนะครับ งานละครจำเป็นต้องมีนะครับ งานคอนเสิร์ตอาจจะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่ตำแหน่งนี้จำเป็นต้องมีมากนะครับ ถ้ามีก็ดีเพราะว่ามันจะได้บริเวณด้านหน้าให้ครบนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับก็คือ front side นะครับต่างกันกับตัว side port นะ เดี๋ยวจะอธิบาย side port ดู front side ก็คือบริเวณด้านหน้าเยื้องไปทางซ้ายหรือขวาทำมุม สี่สิบห้า องศากับเวทีหรือวัตถุหรือโซนที่เราจะย้อมทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นไฟแต่ละหลอดต้องทำมุม สี่สิบห้า นะครับเหมือนกันนะครับตำแหน่ง front เมื่อสักครู่นี้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะโฟกัสแสง ลงตำแหน่งใด เพราะฉะนั้น ไฟต้องทำมุม สี่สิบห้า ลงเข้าหาวัตถุหรือ actor หรือนักแสดงนะครับ เหมือนกันนะครับตำแหน่ง front side ในตำราอาจจะเขียนว่า balcony side ก็คือเป็นระเบียงริมระเบียงอะไรประมาณนี้นะครับในตำรามันจะเขียนเกี่ยวกับการจัดแสงในโรงละคร มันจะเขียนว่า balcony side แต่ว่าเอาง่ายๆก็คือตำแหน่ง front side นั่นแหละครับตำแหน่งที่อยู่ด้านหน้าซ้ายและขวานี่จำเป็นต้องมีนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเก็บ ถ้าสมมุติหน้าผมเนี่ยเป็นวัตถุที่เราจะย้อมหรือกลุ่มนักแสดงเนี่ยมันก็คือบริเวณข้างแก้มทั้งซ้ายและขวา เมื่อกี้ front มาอยู่ตรงกลางนี่ใช่ไหมนะผมทำให้ดูนี่นะครับ มันก็คือตรงซ้ายและขวานี่นะครับ เพราะนั้นบริเวณนี้จำเป็นต้องมีนะครับ ถ้าเราจะจัดแสงเวทีให้ออกมาดีเพราะนั้นไฟก็จะเป็นไฟพวกชนิด spot เคลียร์เข้าไปหรือเป็นพวกเติม fill เป็น floodlight เป็น automation light ก็ไม่ผิดเติม fill โซนก็ได้ หรือเอาไว้เคลียร์อย่างเดียวก็ได้เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ผมทำลูกศร สีแดงไว้แล้วก็ครอบสี่เหลี่ยมสีแดงไว้เห็นไหมครับ ในส่วนที่ผมทำลูกศรสีเหลือง ไว้นั่นก็คือตำแหน่ง side เพราะนั้นคนละตำแหน่งกันนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่ง side ก็คือตำแหน่งไหนก็คือตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่อยู่ข้างเวทีเลย เพราะฉะนั้น side จำเป็นต้องมีมากนะครับ เราจะมี front side อย่างเดียวไม่ได้ มันก็ต้องมี side ไว้เก็บด้านไหนครับ ถ้าสมมุติหน้าผมเป็นกลุ่มเป็นวัตถุหรือกลุ่มนักแสดงใดก็ตามนี่ มันก็คือบริเวณข้างหูนี่เห็นไหมครับ ทั้งซ้ายและขวานี่ นะครับตำแหน่ง side นี่ ต้องมีนะครับ ไม่มีไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นไฟ floodlight spot หรือเติม fill ก็ได้นะครับ หรือบริเวณนี้อาจจะเติมพวกไฟพวก automation light เอาไว้สร้าง layer เวลาเล่นเพลงเป็นจังหวะ ก็ได้ครับ เอาไว้สร้าง layer เวทีดังนั้นตำแหน่ง side เนี่ย มันไม่ใช่แค่สำคัญแค่ว่ามันจะเคลียร์ ด้านข้างนะครับ เวลาเราจัดแสงเนี่ย อุปกรณ์แสงที่อยู่บนนี้เนี่ย ที่เป็นพวก Automation Light ก็คือไฟที่เล่นเอาไว้เล่นเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ย เวลาเราเล่นเนี่ย มันจะทำให้เวทีรู้สึกว่าเวทีมันลึก คือเป็นการสร้าง layer ให้เวที ทางทางลึกด้วยนะครับ เวลาเราเล่นเป็น step หรือเล่นเข้าจังหวะใดกับพวกไฟชนิดเอฟเฟกนะครับ มันจะทำให้เวทีดูลึกด้วย เพราะนั้นไฟ side ต้องมีนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือเป็น side เหมือนกัน เราอาจจะ เราอาจจะแขวนไม่ได้ใช่ไหมครับ เราจะตั้งเป็นแบบ floor stand แบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็น side แต่ว่า เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่ง floor stand นะครับ ถ้าแขวนไม่ได้ก็ต้องตั้ง หรือทำทั้งสองอย่างก็คือทั้งแขวนหรือทั้งตั้ง เพราะว่า ถ้าเวทีเรากว้างเนี่ยมันจะมีกลุ่มหรือวัตถุที่เราจะย้อมอยู่ หรือนักแสดงที่เราจะย้อมอยู่ เพราะนั้นหลอดไฟแน่นอนแหละมันต้องทำมุมให้ได้มุม สี่สิบห้า กับวัตถุ หรือนักแสดงที่เราต้องการ ย้อมเข้าไปนะครับ เพราะนั้นแต่ละหลอดต้องทำมุม สี่สิบห้า ในโซนหรือกลุ่ม หรือนักแสดงที่เราต้องการย้อม เพราะนั้นถ้ามีทั้งตั้งทั้งแขวนมันก็จบใช่ไหมครับ หรือ อันนี้ก็คือไม่ค่อยจำเป็นนะครับ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ เพราะนั้นไฟ side ให้เลือกอยู่สองแบบนะครับ ก็คือถ้าแขวนได้ก็แขวนนะครับ ถ้าแขวนไม่ได้ก็ตั้งเป็นแบบนี้ เป็น floor stand แบบนี้ก็ได้ก็ไม่ผิดนะครับ อุปกรณ์ก็เหมือนกัน เพราะนั้น ลองคิดว่าถ้าเรามี floor stand หลายๆ layer มันก็เป็นการสร้าง layer ความลึกเวทีได้เหมือนกัน ตำแหน่งต่อไปก็คือตำแหน่ง ceiling beam ผมเรียกว่า ceiling beam top นะครับ ceiling beam นี้จะอยู่บริเวณเป็นบริเวณด้านหน้าเวที อยู่โซนด้านหน้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่โซนด้านหน้าเวที อุปกรณ์แสงนี้จะทำมุม สี่สิบห้า องศากับวัตถุหรือนักแสดงที่เราต้องการย้อมนะครับ มันจะขึ้นมาบริเวณเหนือนี่เหนือ เหนือศีรษะขึ้นไปแล้วก็ส่องลงมาบริเวณ นี่บริเวณจมูกเห็นไหมครับ ถ้าเป็นถ้าสมมติหน้าผมเป็นนักแสดงหรือวัตถุที่เราจะย้อมเห็นไหมต่างกันกับไฟ front นะครับ เพราะฉะนั้น งานใดนะครับที่มีลักษณะที่เราสามารถตั้งไฟ front ได้ก็ควรจะตั้งไฟ front นะครับ แต่ว่าถ้างานใดอย่างงานนี้มันเป็นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยมันทำไฟ front ด้านหน้าไม่ได้นะครับ ตรงที่บริเวณ follow อยู่ทำไฟ front ไม่ได้มันไฟมันหมดระยะ ควรจะมีไฟ ceiling beam นี้นะครับ นี่อย่างที่เห็นผมยกตัวอย่างนี่งานที่ผมทำมันอยู่ใน hall นะครับ ก็เป็น ceiling beam ด้านหน้าทำมุม สี่สิบห้า นะครับ ก็จะเคลียร์นักแสดงทั้งหมด นะครับ ส่วนมาก ไฟที่อยู่ติดตั้งบนอุปกรณ์ ceiling beam นี้ก็จะเป็นไฟชนิด spot เอาไว้เคลียร์โลโก้ต่างๆ ก็เอาไฟชนิด spot นี้เอาไว้เจาะพวกโลโก้ที่อยู่บริเวณด้านหลังอย่างเงี้ยสมัยก่อนนะครับ แต่สมัยนี้เป็นจอ แอล อี ดี หมดแล้วก็ไม่มีโลโก้ หรือถ้ามีก็เป็นพวกโปรไฟล์ห้อยข้างบน แล้วก็เจาะโลโก้ งานอีเวนต์ต่างๆได้ก็คือใช้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ต่อไปก็คือบริเวณ top นะครับ ก็คือ เมื่อกี้เนี่ย ceiling beam เนี่ยมันอยู่อยู่บริเวณด้านหน้าบริเวณผู้ชมใช่ครับมันอยู่ไม่ได้อยู่บนเวที ต่อไปบริเวณ top ก็คือ บริเวณที่อยู่เหนือศีรษะหรือ ceiling ก็คือบริเวณในเวทีแล้วเนี่ย ส่วนมาก งานประเภทนี้จะเจอเป็น ถ้าเป็นงานใน hall นะครับในโรงละครเนี่ยอย่างงานนี้ผมก็ออกแบบนะครับ เห็นไหมมันมีนางงาม นางงามที่เดิน ออกมาจากข้างหลังและอ้อมไปข้างหน้าเห็นไหมผม ทำลูกศรให้เห็นทั้งสองท่านเนี่ยเดินเดินออกมาแล้วก็เดินวนอันผมใช้ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่ง top นี่ก็คือบนหัวเลยนะครับบนหัวเลยเอาไฟ ที่เป็นชนิด spot เคลียร์ความสว่างลงเป็นจุดเป็นจุดเป็นโซนเป็นโซนเป็นโซนนะครับเพราะนั้นจะเดินไปไหนก็เปิดตำแหน่งนั้นเห็นไหมเนี่ยงานประกวดนางงามนี่เหมาะมากตำแหน่งนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเป็น คอนเสิร์ตอีเวนต์เนี่ยตำแหน่งนี้ก็สามารถ เติมพวกไฟชนิดเอฟเฟกต์เล่นได้นะครับมันก็จะเป็นการสร้าง layer เวทีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ สำคัญมากถ้าเป็นพวกงานประกวดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคอนเสิร์ตอีเวนต์ทั่วไปอาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นในรูปนี้ถ้าเป็นงานพวกงานประกวดนางงามเนี่ยจำเป็นมากเห็นไหมครับไม่ว่าจะเดินไปไหนเนี่ยมันจะมีตำแหน่ง top เคลียร์ให้ตลอด มี front ข้างหน้าเคลียร์หน้า มี side เคลียร์ข้างมี front side เคลียร์ มุมสี่ห้าซ้ายขวามี top เคลียร์บนหัวเห็นไหมครับมันก็จะจบเลยนะครับถ้าเป็นงาน งานประกวดนะครับมีครบทุกตำแหน่ง หรือแม้กระทั่งเป็นงานละครแบบนี้นะครับมันก็ไม่จำเป็นว่าต้อง indoor อย่างเดียวนะก็คือมีการสร้างฉากขึ้นมาขนาดใหญ่เป็นซุ้มโค้งเห็นไหมครับก็เอาไฟนี้เจาะเข้าไปตำแหน่ง top เลยเพื่อจะเคลียร์นักแสดงบริเวณโซนนั้นโซนนั้นทั้งหมดนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยงานนี้ผมก็ทำออกแบบโดย พี่ศักดิ์เดชากวิจาเช่นเคยนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับก็คือพวกพวก light pipe หรือ light bridge ต่างๆนะครับก็มีมันก็คือตำแหน่ง ceiling ทั้งหมดที่ผมกล่าวนี่แหละครับก็คือตำแหน่ง top หรือ ceiling เนี่ยมันแยกย่อยออกมาอีกก็คือเป็น พวก first pipe และก็ light pipe นะครับก็คือ first pipe ก็คือแถวแรกเนี่ยเอาไว้ส่วนมากจะเอาไว้เจาะเป็นไฟชนิด spot เอาไว้เจาะ นักแสดงนะครับ ส่วน ถ้าเป็นบาร์ต่อมาข้างหลังนะครับ สอง สาม สี่เนี่ยไล่มาเนี่ยมันจะเป็นเอาไว้เติมเอฟเฟกต์เติม fill ไฟชนิดเอฟเฟกต์ต่างๆเอาไว้เล่นเพราะนั้นสองตำแหน่งนี้ถ้าเป็นงาน indoor เนี่ยถ้ามีก็ดีมันจะสร้าง layer เวทีนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็ควรจะมีสักอันหนึ่งนะครับข้างหลังสุดแบบนี้อย่างในรูปนี้ที่ผมยกตัวอย่างเห็นไหมมีหน้าแล้วก็หลังสุดเลยสอง สองบาร์ นะครับมันก็จะบาร์นี้เอาไว้ทำอะไรตำแหน่งข้างหลังเนี่ยอย่าลืมว่า แสงเนี่ยเวลาย้อมเข้าไปมันมีเงา นี่ย้อมเข้าไปปุ๊บมันเกิดเงานะครับ เพราะฉะนั้น บาร์หลังสุดเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันจะส่องมาจากข้างหลังอย่างนี้ แล้วเปิดเปิดแสงให้อ่อนกว่าบาร์หน้านะครับ เพราะนั้นมันจะเป็นการตัดเงาสำคัญมาก เพราะฉะนั้นถ้าเรา ตำแหน่ง top หรือ ceiling นี้ถ้าเรา ไม่มี บาร์จำนวนมากนะครับ สิ่งที่ควรจะมีก็คือบาร์หลังสุดต้องมีหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งบาร์ข้างหลังถ้าเป็นงาน indoor หรือ outdoor ก็ตามนะครับ ควรจะมีบาร์หลัง เพราะว่ามันเป็นการตัดเงาให้ตัววัตถุที่เราย้อม หรือนักแสดงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายรูปมันจะสวย ที่สำคัญมันเป็นการที่พี่กี้เป็นเลิศยอดแย้มบอกเสมอก็คือ มันเป็นการสร้าง outline วัตถุดังนั้น ตำแหน่งนี้ต้องมีนะครับ ถ้าไฟย้อนมาจากข้างหลังเนี่ยนะครับ อ่ามันจะเกิด outline วัตถุด้วย สมมุติ บริเวณตัวหน้าผมเนี่ยเป็นวัตถุที่เราย้อมนะถ้ามีแสงตัดมาข้างหลัง มันจะเกิด เส้นรอบรูป หรือเรียกว่า outline นะครับ จำเป็นมากนะครับ บางทีมันไม่จำเป็นต้องเป็นบาร์ตรงๆ อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้นะครับ อาจจะทำโครงสร้างเป็นรูปอื่นเห็นไหมอันนี้ก็เป็นรูปตัว M เห็นไหมครับ มันก็คือตัว ceiling ทั้งหมดนั่นแหละ บาร์หลังนะครับ หรือ top ด้วยในตำแหน่งเดียวกันนะครับ แล้วก็ ไฟพวกนี้มันจะสร้าง layer ให้เวทีนะครับ ไม่พอนะมัน มันจะตัดช่วยตัดเงาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ต้องมี อีกตำแหน่งหนึ่งที่จะพบส่วนมากงานอีเวนต์คอนเสิร์ตไม่เจอหรอกครับ จะเจอพวกงาน ที่เป็นงานทีวีครับถ่ายทอดสดออกทีวีจะเป็น เพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่า footlight นะครับ ก็คือบริเวณด้านหน้า footlight บริเวณด้านหน้าเนี่ยเอาไว้เก็บตรงไหนเนี่ยถ้าดูผมเนี่ยเอาไว้เก็บใต้คางนะครับ ดังนั้นนักแสดงต้องมีครบนะ มี front มี top มี front side หรือเรียกว่า balcony side ก็ได้ ถ้าเป็นโรงละครนะ แล้วก็มีซ้ายซ้ายขวา แล้วก็มี footlight ข้างล่างใต้คางนี่ก็สมมุติหน้าผมเป็นวัตถุใดที่เราจะย้อมหรือนักแสดงเห็นไหมครับ มันก็จะเก็บมันจะเคลียร์ทั้งหมดส่วนมาก ไฟที่ใช้ footlight บริเวณด้านหน้านี้ก็จะเป็นไฟพวก floodlight บานๆกระจายกระจายเป็นไฟเคลียร์นะครับ ส่วนมากก็ ถ้าทำงานพวก ที่เกี่ยวกับการถ่ายกล้องออกทีวี จุดนี้ต้องมีนะครับ แต่ส่วนงานอื่นแล้วที่ไม่ได้เกี่ยวกับการถ่ายกล้อง ออกอากาศเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ ต่อไปก็คือตำแหน่ง footlight เหมือนกันแต่อยู่ ข้างหลังนะครับตำแหน่งข้างหลังนี้ก็คือส่วนมากก็คือตำแหน่งเอาไว้ light up เอาไว้ย้อมนะครับ ดังนั้นรูปซ้ายมือหรือรูปขวามือเช่นกันนะครับ รูปซ้ายมือก็คือสมมุติว่าถ้าเราไม่มีเวที มันเป็น background ธรรมชาติ ก็เอาไฟไปย้อมย้อมข้างหลังบางพื้นเห็นไหมครับ light up ขึ้นไป แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีเวทีมันก็คือการ ย้อมฉากเห็นไหมครับ ไฟเหล่านี้จะช่วยเติม feel การแสดงด้วยนะครับ ช่วยตัดเงาด้วยในบางส่วนนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นการ เติม fill ให้กับพื้น background ข้างหลังนะครับ ให้มันดูให้ในตัวส่วน background ข้างหลังหรือเวทีนั้นดูสวยงามนะครับ เพราะนั้น สรุปนะครับง่ายๆนะครับตำแหน่งที่ควรจะมีหลักๆนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับหนึ่งก็คือถ้าคุณทำอีเวนต์ทำละครหนึ่งก็คือตัว front ขาดไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นคอนเสิร์ตขาดได้นะครับ front side ต้องมีไม่ว่าคุณทำงานอะไรอีเวนต์คอนเสิร์ตละครต้องมี side ต้องมี เพราะฉะนั้น side จะแขวนหรือตั้งเป็น floor stand แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตำแหน่ง ceiling beam นะครับ อันนี้ถ้าตั้งไฟ front อันแรกไม่ได้นะครับ ก็ต้องมีตำแหน่งนี้บริเวณด้านหน้าเคลียร์ตำแหน่ง top หรือ ceiling ต่างๆเนี่ยควรจะต้องมีถ้าทำได้นะควรจะต้องมีถ้าทำได้ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าทำได้มันเป็นการสร้าง layer ให้เวทีสร้างความอลังการ แล้วก็ ไฟมันจะเคลียร์ทุกที่นะครับ ชัดทุกที่ แล้วก็บาร์หลังเนี่ยไม่ว่าคุณทำงาน indoor หรือ outdoor บาร์หลังควรจะมีเอาไว้ตัดเงานะครับ บาร์หลังไหมถ้าดูรูปนี้ถ้าเป็นงาน outdoor ผมไม่ดูรูปนี้ มันจะมีไฟข้างอันนึงข้างบนอยู่ตรง รูปขวามือเห็นไหมครับ มันจะมีไฟเล็กอยู่ข้างบนมันเป็นบาร์หลัง เพราะฉะนั้น บาร์หลังควรจะมีขาดไม่ได้นะครับ ไม่ว่าคุณทำ indoor หรือ outdoor งานอะไรก็แต่ควรจะมีบาร์หลังไว้ตัดเงานะครับ แล้วก็ light pipe อย่างเงี้ยมีหรือไม่มีก็ได้ ถ้ามีก็ยิ่งดีมันจะช่วยให้เวทีดูมีมิติทางลึกทางกว้างมาก อันนี้ก็คือมีหรือไม่มีก็ได้ ถ้าคุณทำงานทั่วไป แต่ว่าถ้าคุณทำงานที่มีการถ่ายทอดออกทีวีเนี่ยต้องมีนะครับ เอาไว้เก็บวัตถุหรือนักแสดงให้มันเคลียร์ชัดนะครับ แล้วก็อันนี้จำเป็นต้องมีทุกงานเอาไว้ย้อมนะครับ ส่วนที่อยู่ข้างหลังเป็นฉากการแสดงเป็น backdrop เป็นโซนนะครับ ส่วนที่เราจะโชว์เป็น background อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ต้องมีนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นในเรื่องของตำแหน่งและมุมแสง
อย่าลืมนะครับผมมีบริการอยู่ สอง รูปแบบก็คือ หนึ่ง ก็คือไปสอนที่องค์กรของท่านเลยนะครับ สอง ก็คือมาเรียนที่นี่ที่บ้านผมที่ขอนแก่นนะครับ สาม หลักสูตรนะครับ หนึ่ง ก็คือออกแบบและเพิ่มประสิทธิภาพระบบเสียงนะครับ เรียนออกแบบเรียนวัดปรับจูนนะครับ แล้วก็ สอง หลักสูตร mix เสียงแสดงสดนะครับ ก็จะเป็น Advanced Mixing ไปเลย สาม ก็คือ สอนร่วมกับพี่กี้เป็นเลิศยอดแย้ม แล้วก็พิศักดิ์เดชาควิจานะครับ เป็นที่เป็น Lighting Design ระดับประเทศในหลักสูตรการจัดแสงสำหรับเวทีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจอุ้ยซาวแมนไว้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ